จากบันทึกของนายกิเดโยน ตัน ผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสถานีการค้าของ VOC ประจำกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้น สมเด็จพระเพทราชาสวรรคตในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ตันรายงานว่าพระองค์ได้เสวยพระโอสถประจุหรือยาถ่าย ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้สวรรคตเร็วขึ้นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ควบคุมราชสำนักไว้อย่างเบ็ดเสร็จ เพื่อจะทำให้ทรงมั่นพระทัยได้ว่าจะทรงครองราชสมบัติสืบต่อในทันที เรื่องนี้สะท้อนภาพความวุ่นวาย และสิ่งไม่บังควรที่เกิดขึ้นในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยานอกจากนี้ กิเดโยนตันก็ยังพูดถึงความวุ่นวายในรัชกาลสมเด็จพระเพทราชา หลังจากยึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเปลี่ยนราชวงศ์ได้สำเร็จว่าสมเด็จพระเพทราชาทรงมีพระอัธยาศัยที่รุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดกบฏนครราชสีมา ดังที่ปรากฏการลงพระราชอาญาและถอดแม่ทัพนายกองออกจากบรรดาศักดิ์เป็นจำนวนมาก กิเดโยนตันก็ยังได้กล่าวไว้ในบันทึกอีกว่าการกบฏครั้งนั้นเกิดขึ้นได้จากการสนับสนุนจากภายในราชสำนักเอง โดยมีจุดประสงค์เพื่อโค่นล้มสมเด็จพระเพทราชาและยกเจ้าพระขวัญพระโอรสของสมเด็จพระเพทราชาที่ประสูติจากเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาเทพ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะขัดแย้งกับพงศาวดารสมัยหลังค่ะ ที่ให้ข้อมูลว่าเจ้าพระขวัญเป็นลูกของกรมหลวงโยธาทิพย์แต่อย่างไรก็ดี เจ้าพระขวัญก็ถือว่าเป็นเชื้อสายของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งทางกรมหลวงโยธาเทพตั้งใจวางแผนจะให้ขึ้นครองราชย์แทนสมเด็จพระเพทราชาโดยตันเชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการก่อกบฏก็คือเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาเทพและขุนนางผู้ใหญ่ที่มีความใกล้ชิดกับพระนางค่ะ ซึ่งนั่นก็คือพระยาพระคลัง เจ้าพระยาศรีธรรมราช ปาน หรือโกษาปาน อดีตราชทูตผู้เคยเดินทางไปยังกรุงฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองค่ะซึ่งชะตากรรมของเจ้าพระยาศรีธรรมราชปานก็ถูกสมเด็จพระเพทราชาลงอาญาอย่างหนักอยู่บ่อยครั้งมาหลายปี จนเป็นเหตุให้ถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตามหลักฐานดัตช์ค่ะ และหลังจากนั้นสมเด็จพระเพทราชาก็ทรงปฏิบัติต่อเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาเทพอย่างเลวร้ายมากขึ้น และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทรงทำร้ายพระนางซึ่งแอดมินต้องบอกท่านผู้ชมค่ะ ว่าหากติดตามช่องของเรามาสักระยะหนึ่ง ก็น่าจะเคยได้ดูคลิปประวัติเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาเทพ ซึ่งเนื้อหาก็จะแสดงให้เห็นว่าพระนางไม่ได้พร้อมใจ ที่จะเป็นมเหสีของสมเด็จพระเพทราชาตั้งแต่แรก ซึ่งถ้าท่านใดยังไม่เคยได้รับชม แอดมินก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เอาเป็นว่าให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนว่า การเป็นพระมเหสีของพระนาง ในสมัยสมเด็จพระเพทราชานั้น พระนางไม่ได้ยินยอมพร้อมใจด้วยสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าดูกันดีๆ พระนางน่าจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการค้ำพระราชบัลลังก์ของสมเด็จพระเพทราชาส่วนหนึ่งด้วย ซึ่งนายกิเดโยนตันก็ยังได้เล่าถึงบรรยากาศในตอนนั้นอีกว่า สมเด็จพระเพทราชาทรงแต่งตั้งขุนนางใหม่แทนขุนนางเก่าที่ถูกปลดจำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่เป็นคนโปรดที่จงรักภักดีต่อพระองค์ ซึ่งน่าจะเป็นการลดอิทธิพลของกรมหลวงโยธาเทพในทางหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วขุนนางพวกนี้อายุน้อยและขาดประสบการณ์ค่ะ นอกจากนี้ขุนนางกลุ่มใหม่นี้ยังข่มเหงราษฎรและทำให้การค้าต่างประเทศในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย วุ่นวายนัก แอดมินขอตัดมาพูดถึงเรื่องวังหน้าพระเจ้าเสือกันบ้างค่ะ เพราะกิเดโยนตันก็ได้เล่าไว้เช่นกันว่าในช่วงครึ่งแรกของรัชกาลสมเด็จพระเพทราชากรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระเจ้าเสือไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของพระราชบิดานัก นอกจากนี้ในช่วงกบฏนครราชสีมายังมีข่าวลือว่าทรงอยู่เบื้องหลังอีกด้วย เหมือนกับกรมหลวงโยธาเทพ อีกทั้งในระยะนั้นพบว่าพระเจ้าเสือทรงเก็บพระองค์เงียบในวังเป็นเวลาหลายปี จนมีข่าวลือว่าสวรรคตไปแล้ว แต่ช่วงครึ่งหลังของรัชกาลพบว่าทรงกลับมาเป็นที่โปรดปรานของพระราชบิดาอีกครั้ง เนื่องจากทรงมีพฤติกรรมในทางที่ดีมากขึ้น แต่ทว่าในขณะนั้นสมเด็จพระเพทราชาก็เจอปัญหาคล้ายๆกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็คือปัญหาเรื่องรัชทายาท ชาวต่างชาติอีกคนหนึ่งก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้เช่นกัน คืออานาเกลอพ่อค้าชาวดัตช์ของ VOC ซึ่งได้ระบุเรื่องราวระหว่างพระเจ้าเสือกับสมเด็จพระเพทราชาในช่วงปลายรัชกาลว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม พระเจ้าแผ่นดินทรงรู้สึกไม่สบายพระองค์ แต่ไม่โปรดจะให้ผู้อื่นรับรู้ ดังนั้นพระองค์จึงมีพระราชโองการเป็นการส่วนพระองค์ว่าให้เตรียมพระโอสถสำหรับเสวยเป็นการลับ แต่แม้ว่าพระองค์จะทรงพยายามเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ พระมเหสีผู้เป็นพระราชธิดาของสมเด็จพระนารายณ์ เจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาเทพทรงล่วงรู้อยู่ดี พระนางไม่ทรงลังเลที่จะเตือนพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวที่มีพระนามว่าพระขวัญ ซึ่งพระนางทรงมีพระประสูติการกับพระเจ้าแผ่นดิน หลังจากทรงอภิเษกสมรสตามราชประเพณี พระนางทรงเตือนโอรสว่าโอกาสของพระองค์จะมาถึงในไม่ช้า พระองค์ควรจะละเลิกจากการเล่นสนุก เพราะเมื่อพระเจ้าแผ่นดินสวรรคตแล้ว เจ้าวังหน้าคือพระเจ้าเสือ พระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งประสูติแต่ธิดาของขุนนางสามัญผู้หนึ่ง ในขณะที่พระองค์ยังทรงเป็นขุนนาง จะได้ไม่ขัดขวางพระองค์ในราชสมบัติ และทุกครั้งที่พระนางรับสั่งถึงเรื่องนี้ พระโอรสของพระนาง ซึ่งยังทรงพระเยาว์อยู่ ก็จะทูลตอบว่า ชะตาของพระองค์ย่อมเป็นไปตามที่เทพยดาจะตัดสิน พระนางไม่เคยพอพระทัยกับคำตอบเหล่านี้ พระนางจึงทรงติดต่อกับข้าหลวงที่ทรงไว้วางพระทัยมากที่สุดสองคน เพื่อจะคิดการให้พระโอรสได้รับความช่วยเหลือให้ได้ครองราชสมบัติโดยไม่ยากเย็น หลังจากที่พระเจ้าแผ่นดินสวรรคตและพยายามชักจูงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งมีอิทธิพลบางคนเพื่อวางแผนการพระมเหสีจึงได้รับสั่งแผนการลับนี้กับผู้ทรงอำนาจหลายคน คนที่สำคัญที่สุดในกลุ่มคือออกญาสมบัติบาล เจ้ากรมพระคลังในขวา หลักฐานดัตช์ระบุว่าเป็นขุนนางชาวจีนที่มีอิทธิพลและควบคุมการค้าต่างประเทศ มีอิทธิพลเหนือเสนาบดีกรมพระคลังในเวลานั้น เป็นเสนาบดีที่สมเด็จพระเพทราชาทรงไว้วางพระทัยที่สุดในช่วงปลายรัชกาล พญาราชบังสัน พระวิไชยสุรินทร์ พระรามเดชะ พระเสมียนโกเศศ ออกหลวงทิพรักษา และขุนนางใหญ่น้อยอื่นๆ ทุกคนตกลงจะสนับสนุนพระขวัญ เมื่อทรงได้ยินเช่นนั้น พระมเหสีจึงพระราชทานเงินเจ็ดสิบชั่ง แก่ออกญาสมบัติบาล และแจ้งว่าหากออกญาสมบัติบาลคิดว่าต้องการเพิ่มก็จะได้รับตามที่ขอระหว่างที่แผนการกำลังดำเนินไป พระอาการของพระเจ้าแผ่นดินยิ่งทรุดหนักลงทุกวัน แต่พระองค์ไม่โปรดจะให้ผู้ใดรับรู้ เพื่อไม่ให้เกิดข่าวลือ พระองค์จึงเสด็จออกว่าราชการที่ท้องพระโรงทุกวัน อย่างน้อยวันละสิบห้านาที พระองค์ทำเช่นนี้จนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พระโรคยิ่งทวีหนักขึ้น จนมีพระอาการไอที สะอึก และทรงสำลัก เวลาเสวยพระกรยาหารแต่อย่างไรก็ตาม ด้วยเหตุผลบางประการ พระองค์กลับไม่ยอมรับสั่งเรื่องนี้กับเจ้าวังหน้า พระเจ้าเสือ ผู้เป็นพระราชโอรสองค์ใหญ่ ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่วังหน้าเสด็จมาเยี่ยม และทรงเห็นว่าพระองค์ประชวร พระองค์จะตรัสตอบว่าไม่มีอะไรผิดปกติ นอกเหนือจากการไอกับสะอึก และพระองค์จะทรงหายดีในไม่ช้า แล้วทรงยืนยันกับวังหน้าแบบนี้ทุกครั้งแต่ในวันที่สามของเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อเจ้าวังหน้าทรงเห็นว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นพระราชบิดาไม่เพียงแต่ทรงอ่อนพระกำลังลง แต่ไม่ทรงยอมเสวยพระกรยาหารหรือพระโอสถอีกต่อไป ซึ่งกิเดโยนตันก็จะเล่าให้รายละเอียดว่าพระองค์โดนวางยาถ่ายเพื่อเร่งให้พระอาการประชวรทรุดหนักขึ้นจนเสด็จสวรรคตในที่สุด และหากฟังจากบันทึกของอาเนาเกลอเล่าต่อก็จะเห็นได้ว่าวังหน้าพระเจ้าเสือดูเหมือนจะรู้ทันสถานการณ์ค่ะว่าสมเด็จพระเพทราชาดูจะไม่ไหวและกลุ่มขั้วอำนาจอื่นอย่างเจ้าพระขวัญก็จะเคลื่อนไหว ในบันทึกของอานาเกลอก็ไม่ได้ระบุว่ามีการลวงเจ้าพระขวัญไปสำเร็จโทษ มีแต่เพียงฉากที่วังหน้าพระเจ้าเสือมีพระราชดำริว่าพระองค์จะประทับอยู่ในพระราชวังหลวง แม้ว่าหมอหลวงจะกราบทูลว่าพระราชบิดาจะทรงมีพระอาการดีขึ้นก็ตามนอกจากนี้วังหน้าพระเจ้าเสือยังทรงนำทหารติดอาวุธของพระองค์จำนวน สามพัน นายมาประจำการในวังหลวง อาเนาเกลอเล่าต่อไปว่าในที่สุดแล้ววังหน้าพระเจ้าเสือก็ได้ยึดอำนาจการปกครองในวังหลวง วันถัดมาวังหน้าพระเจ้าเสือทรงขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงอำนาจเบ็ดเสร็จและไม่ทรงลืมที่จะชำระแค้นกับออกญาสมบัติบาลผู้ที่ทรงขุ่นเคืองอยู่แต่ก่อนในทันทีโดยการปลดเขาจากบรรดาศักดิ์และริบราชบาทแล้วทรงบังคับให้เขาแสดงบัญชีในความรับผิดชอบทั้งหมดออกมาในเวลาเดียวกันทรงแต่งตั้งชาวจีนอีกคนมาดำรงตำแหน่งแทนในบรรดาศักดิ์พระสมบัติบาลนอกจากนี้ยังพระราชทานทรัพย์สินและบ้านเรือนของออกญาสมบัติบาลคนเก่าที่ถูกปลดให้ด้วยสรุปในบันทึกของอาโนเกลอผู้ที่มารับตำแหน่งหัวหน้าสถานีการค้าของ VOC ประจำกรุงศรีอยุธยาต่อจากกิเดโยนตันระบุว่าสมเด็จพระเพทราชาทรงสวรรคตด้วยพระโรคแต่ต้องการปกปิดไม่ให้วังหน้าได้รู้จนถึงที่สุดเนื่องจากมีปัญหาเรื่องการสืบราชบัลลังก์ส่วนในบันทึกของกิเดโยนตันที่มารับตำแหน่งหัวหน้าสถานีการค้าของ VOC ประจำกรุงศรีอยุธยาเช่นกันได้ระบุวาระสุดท้ายของพระมหากษัตริย์อยุธยาพระองค์นี้ว่าถูกวางยาโดยใช้ยาถ่ายเพื่อเร่งให้พระองค์ประชวรหนักและสวรรคตเร็วขึ้นโอเคค่ะและนี่ก็คือทั้งสองบันทึกของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาทำการค้ากับอยุธยาในเวลานั้นแล้วบันทึกถึงสภาพการเมืองการปกครองในช่วงรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาจนถึงฉากสุดท้ายของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ไว้วันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะทุกท่านไม่จำเป็นจะต้องเชื่อทุกอย่างที่แอดมินเล่าเพราะบันทึกของชาวต่างชาติสองคนนี้ก็เป็นเพียงพ่อค้าชาวดัตช์ของ VOC ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยมีความขัดแย้งกับราชสำนักหรือไม่อาจจะเขียนบันทึกใส่สีตีไข่ก็ได้แต่สิ่งหนึ่งซึ่งหากมองกันในมุมบวกก็คือบันทึกนี้อย่างน้อยๆก็เป็นบันทึกร่วมสมัยและเป็นบันทึกที่เขียนขึ้นจากบุคคลภายนอกราชสำนักอยุธยานั่นเองเหตุนี้ค่ะแอดมินแนะนำว่าขอให้ฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณนะคะรับชมรับฟังเพื่อประดับความรู้ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งทางประวัติศาสตร์งดดราม่านะคะช่องนี้เป็นช่องประวัติศาสตร์เราจึงจำเป็นต้องพูดถึงหลักฐานและข้อมูลต่างๆทางประวัติศาสตร์เหล่านั้นมาวิเคราะห์โอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบสวัสดีค่ะ